ซิงเกิลใหม่กันแล้วบ้างคะลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นะคะวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวเพลงกันอีกนะคะ คือเพลงน่ารักจริงใจไม่ไหวแล้ว ก็เพลงลอยไปลอยมาด้วยกันนะคะ
ออกจากโมงล่ะ
นะคะทุกค
ออกมาแล้ว
น
ครับ
มาดูกันนะคะ
ฮอดได้ละบัดนี้ฮอดไสแล้วล่ะ
มาดูกันนะคะ
เอ่อ
จะเพลงอะไร
ฮอด
ดูอ่ะนี่มันเพลงอะไรวะ
อัน
นะคะทุกคน
ออกมากลางทางสิฮอดอุดร
น่ารักจริงใจ ก็เอาเพลงน่ารักจริงใจไม่ไหวก่อนเลยค่ะ
ฮอดไวอยู่ตัวนี้
น่ารักจริงใจไม่ไหวนะ
เอ่อ ที่อ้อมก็มานำ
สู้คำเสียงหน้าไม่ไหวเนาะสิคาเสียงแน่ไม่ไหวซอ
อ้อมกับลูก
ไอ้น้องน้องหยังเกาะน้องแพม
น่ารักเสียงงอไม่ไหวซอไหนงูไหนเง
ครับ
มาผู้เดียวติ
ไม่ไหวซอน่ารักเสียงงอไม่ไหวซอ
แล้วก็น้องแพม
อยู่
แล้วก็
ที่ไหน ฉันก็คิดถึงไปตลอดเธอจะวี
อัน ญาติเพิ่น อัน
ไปมีตู่มาบ่ล่ะ
เธอจะมู
พี่พันธุ์บ่
เธอจะวู
ได้มา พี่พันธุ์กับอัน
เธอจะวี
น้องอิหยังล่ะอันปันน่ะ
จะวี เธอจะวี
หมู่ เกี่ยว
ที่ว่าอันปันปัน
เธอ วีวี
มานำเป็น
จำสด
หกคน กันมาน่ะเพิ่นก็มาเล่นนำว่าซั่น
ี จำเสมอเธอนาโรมาชีเธอ
มาก็บ่ยากดอกอั่นนอนเรียงกันทางนั้นหมดพอดีว่าซั่น
เธอมาโกมาชี เด ชีเธอ
อาบ่ฮู้ที่นี่ว่าเพิ่นสิมาหลายที่อาว่าให้อากลับมื้อนี้บ่อาบ่ได้ฮู้เดะว่ารถสิมาหลาย
ชีเธอ คา ลมีคา ลมี คาลมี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 
เดี๋ยว
คาลมู ต่อไปนะคะมาเอาเพลงลอยไปลอยมาด้วยกันค่ะ ลอยไปลอยมา
ครบ
พอลืม
ด้วยกันลอยสนุกจริงจัง
โอ้ยนกกระแก้ว อันนั้นก็แม่ฝากเงินนั่นล่ะเดี๋ยวสิโอนให้เจ้าดอกรับเดียว
ลอยจริงจัง ลอยจริงจังลอยจริงจังดีนะ
บ่เป็นหยังดอกอยู่กับย่าดีเราเป็นหยัง
เธอสนุกจริงใจ
เราบ่แม่นคนนั้นดอกก็ย้อนเราว่าอัธยาศัย
ได้ ไหมคำน้อยจำวี
ฮักหลานเราบ่
เธอจะมีเธอจะมีเพลงน่ารักจริง ใจไม่ไหวกับเพลงลอยมาลอยมาจบแล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะ